ลดราคาสุดๆ จากไร่ละ 220,000 เหลือเพียงไร่ละ 150,000 เท่านั้นค่ะ เจ้าของต้องการใช้เงินด่วนเลยจำเป็นต้องขายค่ะ สวัสดีค่ะ น้องการจากเพจที่ดินมั่นคงนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินโฉนด ราคาถูกๆ ต้องแปลงนี้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดที่ดินสวยๆ ในคลิปหน้านะคะ ที่ดินแปลงนี้ชื่อแปลงนิพัฒน์อยู่ที่ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ขายยกแปลง เนื้อที่ทั้งหมด 7 ไร่กับ 222 ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นส4จ หน้าแปลงที่ดินเป็นถนนสาธารณะนะคะ ความกว้างประมาณ 4 เมตรค่ะ ที่ดินเป็นที่นานะคะ ทำนาได้ และตอนนี้เจ้าของเดิมก็ทำนาอยู่ค่ะ มีคูน้ำอยู่ด้านหน้าแปลงเลย ที่ดินราคาถูกขนาดนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ จะซื้อไว้อยู่อาศัย ทำนา ทำสวน หรือไว้เก็งกำไรในอนาคตก็เหมาะค่ะ ที่ดินอยู่ใกล้ถนนลาดยางเพียงแค่ 500 เมตร อยู่ใกล้โรงเรียนวัดจำปาแค่ 4.5 กิโล และบริเวณโรงเรียนก็มีตลาดนัด เซเว่น ซีเจ ร้านค้า ร้านขายของชำมากมายให้บริการค่ะ อยู่ใกล้ตัวอำเภอดอนเจดีย์แค่ 15 กิโล ตรงนี้จะเป็นแหล่งชุมชนใหญ่ มีทั้งโรงเรียน โรงพยาบาล ธนาคาร ร้านสะดวกซื้อ KFC ปั๊มน้ำมัน ตลาดสด ตลาดคนเดินหน้าองค์ดอนมีทุกวัน ตั้งแต่บ่ายยันมืด ของกินอร่อยๆเพียบเลยค่ะ ถ้ามาจากเซ็นทรัลเวสเกต เดินทางเพียงแค่ 1 ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วค่ะ และหากท่านใดกำลังมองหาที่ดินสวยๆ ไว้อยู่ยามเกษียณ ไว้ทำบ้านสวน บ้านพัก ไว้รองรับวันหยุดยาวกับครอบครัวนะคะ การแนะนำแปลงนี้เลยค่ะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดชมที่ดินกับการได้ที่เบอร์ 094-466-1464 เบอร์นี้แอดไลน์ได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้การขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ